มูนิพลัสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเสริมสร้างการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันและปรับสมดุลในร่างกายที่อุดมไปด้วยสารสกัดสำคัญจากธรรมชาติทั้ง9ชนิด b บ r ร์ s h i ชิลเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันและลดอาการอักเสบในร่างกายเบลฟรุตพาวเดอร์ต้านอนุมูลอิสระบำรุงผิวพรรณซินนามอนเอ็ก a ร t ต้านการอักเสบม,มีส่วนช่วยในการลดคอเลสเตอรอล คอติเซปเอ็กทรักมีส่วนช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการไหลเวียนของเลือดช่วยให้ร่างกายได้รับออกซิเจนมากขึ้นลดความเสี่ยงในการทําให้เลือดแข็งตัวชิทาเกะเอ็กทรักกระตุ้นการทํางานของเม็ดเลือดขาวในการกําจัดแบคทีเรียเชื้อโรคและไวรัสโรสแมรี่เอ็กทรักช่วยชะลอการเติบโตของเชื้อแบคทีเรียไวรัสต่างๆในร่างกายและบรรเทาอาการเจ็บคอจิงเจอร์เอ็กทรักมีส่วนช่วยในการป้องกันเชื้อไวรัสกระลิกเอ็กทรัก ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายก r ีนทีเอ็กทรักลดความเสี่ยงในการเกิดอาการอักเสบปรับสมดุลการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันผสมผสานวิตามินทั้ง8ชนิดมูน i พลัสตัวช่วยบำรุงและเสริมสร้างการทำงานของระบบต่างๆในร่างกาย